พบกันอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับทุกคน เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะ เรามาดูต้นคะน้ากันนะครับ ลงกระถางปลูกก็ได้สัก อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดนะครับ แต่กำลังออกเลยตอนนี้ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงแทรกหรือว่าเสียงค่อยเกินไป กำลังหาทางแก้ไขอยู่นะ นี่นะคะน้า โตไวมากเลยครับเพื่อนๆ จากต้นเล็กๆนะ แต่ก็มีต้นที่ไม่โตก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะโตทั้งหมด นี่อย่างต้นนี้ไม่ค่อยโตกระถางเดียวกันนะ อ่ะต้นนี้ก็ไม่รอดเห็นไหม ไม่ใช่ว่าจะรอดหมดนะนี่ต้นนี้แรกๆก็ต้นขนาดนี้นะ ตอนนี้ต้นใหญ่กันหมดแล้ว การปลูกก็ไม่ยากนะเพื่อนๆ ใช้ดินหมัก แล้วก็ปุ๋ยหมักพืชสดเพิ่งจะให้เมื่อวานนี้เองนี่ปุ๋ยหมักพืชสด ส่วนใหญ่จะเป็นหญ้ารอบนี้จะเป็นหญ้าหญ้าซะส่วนใหญ่หญ้าสับหญ้าสดนะ แล้วก็น้ำปลาหมักวันเว้นวัน เขาก็โตดีนะเพื่อนๆ โตเป็นที่น่าพอใจอะครับ ใครสงสัยอะไรก็ถามได้นะครับเพื่อนๆรู้รู้เท่าไหร่ก็จะบอกหมดเลยอยากให้เพื่อนๆปลูกปลูกกันได้ทุกคน ไม่ยาก ดูความเจริญเติบโตเขาก็โตขึ้นมาเยอะเลยนะครับ มีต้นเล็ก เนี่ยแรกๆก็ต้นเท่านี้ครับ แต่แล้วแต่บางต้นก็น่าจะอยู่ที่เมล็ดพันธุ์นะ มันอาจจะมีเมล็ดที่สมบูรณ์แล้วก็ไม่สมบูรณ์นะ อันไหนที่สมบูรณ์ต้นก็จะใหญ่นะเห็นไหมครับ อีกสักระยะหนึ่งก็คงจะได้ทานแล้ว การดูแลก็อย่างที่บอกนะใช้ดินหมักนะ ดินหมักก็มีทำสูตรไว้ให้ดูแล้วนะสงสัยก็ถามได้นะเดี๋ยววันไหน ถ้าทำอีกก็จะอัดคลิปให้ดูใหม่ ดินหมักแล้วก็น้ำปลาหมัก ปุ๋ยหมักพืชสดเพิ่งจะให้เมื่อวานนี้เองแต่ว่าต้องให้บ่อยๆอาทิตย์ละสองครั้งก็ได้ น้ำปลาหมักก็ให้วันเว้นวันแต่น้ำต้องลดทุกวันนะครับ เพราะอย่าให้ดินแห้ง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม แดดกำลังดีเลย แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะ สวัสดีครับ